สวัสดีพี่ๆเพื่อนๆนะครับวันนี้คนค้นพระนะครับ EP ที่391นะครับ391นะครับมีพระสะสมพระเก็บมาแบ่งปันนะครับนี่นะครับ รายการละ200 บาททุกรายการเลยนะครับวันนี้มี25รายการนะครับ รายการละ200 บาทนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ0849037676นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันนะครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับฝากเพื่อนๆพี่ๆที่เข้ามารับชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยนะครับ องค์แรกนะครับเป็นสมเด็จเก่านะครับสมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ องค์พระล่ำเลยนะครับ ฐานคมลึกเลยครับ สมเด็จเก่าหมายเลขหนึ่งนะครับ การละ200 บาทนะครับ ต่อไปหมายเลขสองครับ หมายเลขสองก็เป็นสมเด็จเก่านะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสองนะครับ หมายเลขสามก็เป็นสมเด็จเหมือนกันนะครับ สมเด็จเก่าหมายเลขสามนะครับ หมายเลขสี่ก็เป็นสมเด็จนะครับ มีมวลสารนะครับ เก่าๆเลยครับหมายเลขสี่นะครับ หมายเลขห้านะครับเป็นพระพรหมนะครับหลังแบบนะครับมีจานนะครับ มีจานนะครับเป็นพระพรหมนะครับหลังแบบนะครับ มีจานนะครับ หมายเลขห้านะครับ หมายเลขหกนะครับเป็นพระปิดตาสายวัดสะพานสูงนะครับ ลักนะครับ ผงลงรักนะครับ หลังรัก นี่ครับไหลมาติดด้านหลังนะครับเป็นแผ่นๆเลยนะครับ หมายเลขหกนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับเป็นเหรียญปักกดนะครับหลวงพ่อเดิมนะครับ ปักกดหลวงพ่อเดิมนะครับ หมายเลขเจ็ดนะครับ หมายเลขแปดนะครับเป็นเหรียญสมเด็จโตนะครับหลวงปู่นาคปลุกเสกครับ24 กว่านะครับ ปลุกเสกไตรมาสนะครับ สภาพสวยนะครับหมายเลข8นะครับ หมายเลข9เป็นหลวงพ่อเงินนะครับ หลวงพ่อเงินครับ วัดบางคลานเนื้อทองผสมนะครับ หมายเลข10เป็น หลวงพ่อเงินเหมือนกันนะครับ พ่อเงินวัดบางคลานนะครับ พร้อมเลี่ยมนะครับเก่าเลยครับหมายเลข10นะครับ หมายเลข11นะครับเป็นนางพญานะครับ นางพญาเก่าหมายเลข11นะครับ2นะเป็นขุนแผนไข่ผาซีกนะครับ ขุนแผนเคลือบนะครับหมายเลข12เป็นขุนแผนเคลือบนะครับ เคลือบสีขาวนะครับ หมายเลข12นะครับ หมายเลข13นะครับเป็น หลวงปู่ทวดเนื้อว่านนะครับ ปู่ทวดเนื้อว่านหลังแร่โรยแร่หมายเลข13นะครับ14นะครับเป็นกำแพงเม็ดมะลื่นนะครับ หมายเลข15นะครับเป็นลีลาเม็ดขนุนนะครับ เนื้อดินนะครับ16นะครับเป็นเตารีดหลวงปู่ทวดนะครับ เตารีดหลวงปู่ทวดนะครับหมายเลข16นะครับ สภาพสวยนะครับ17นะครับเป็นหลวงพ่อลุ่งวัดท่ากระบือนะครับ2484นะครับเหรียญหลวงพ่อลุ่งนะครับ2484นะครับ 18นะครับเป็น ศิวลีหลวงพ่อแฉ่งนะครับเนื้อทองผสมนะครับ19นะครับเป็นปกจตุรพิษนะครับหลวงพ่อกวยนะครับ ปี17นะครับ20นะครับเป็น พระถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ20นะครับถ้ำเสือเนื้อดินนะครับ หมายเลข21นะครับเป็นพระขุดสะนะครับ หลวงปู่เผือกนะครับขุดสะหมาย21นะครับ22นะครับเป็นหลวงพ่อปานนะครับวัดเขาอ้อนะครับปี19นะครับ พัทลุงนะครับเป็นพระใต้นะครับ23นะครับเป็นเหรียญหลวงพ่อพุธนะครับ วัดป่าสารวันนะครับ รุ่นแรกนะครับ24นะครับเป็น เหรียญหลวงพ่อใบนะครับวัดมะขามหลวงพ่อใหญ่นะครับวัดมะขามนะครับ เป็นรูปหล่อนะครับรูปหล่อหลวงพ่อใหญ่นะครับวัดมะขามนะครับ ท่านพ่อใหญ่นะครับ วัดมะขามจังหวัดจันทบุรีนะครับ หมายเลข25นะครับเป็นหลวงพ่อเปิ่นนะครับฝังพลอยนะครับตะกรุดเงินนะครับปี36นะครับพร้อมกล่องเลยนะครับ พระผงลูกเมืองหลวงพ่อเปิ่นวัดบางพระนะครับ ปี36นะครับตะกรุดเงินนะครับ นี่ครับ มีฝังพลอยด้านหน้านะครับ การละ200 บาททุกรายการเลยนะครับวันนี้มี25รายการนะครับ ช่องทางในการติดต่อนะครับ 0849037676 นะครับ เบอร์โทรหรือไลน์เบอร์เดียวกันครับสนใจโทรหรือทักไลน์เข้ามาตอนนี้ได้เลยนะครับมีการเก็บเงินปลายทางนะครับ ฝากเพื่อนๆพี่ๆทุกชมมาช่วยกดไลค์กดติดตามด้วยครับสำหรับ EP นี้ขอจบไว้ที่ก่อนนะครับสวัสดีครับ